ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ในแวดวงของผู้คนที่ติดตามข่าวสารก็คือเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับ ที่ชี้แล้วว่าการที่กลุ่มอย่างน้อยสามคน ไม่ว่าจะเป็นรุ้งหรือว่าจะเป็นอานนท์หรือว่าจะเป็นไมค์สามคนที่มีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปสถาบันนั้นศาลท่านบอกว่าเป็นเรื่องล้มล้างการปกครอง และบอกด้วยว่าขอให้ไม่ทำอย่างนี้อีกในอนาคตด้วยนะครับและรวมไปถึงเครือข่ายด้วยถ้าอ่านคำวินิจฉัยให้ดีดังนั้นจึงต้องมานั่งดูครับว่าแล้วต่อไปนี้เนี่ยผลที่จะตามมาคืออะไรอย่างไรบ้างก็เห็นมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะนำเอาคำวินิจฉัยของศาลนี้แหละไปเดินเรื่องต่อไม่ว่าจะเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวันหรือว่าคุณณัฐพรที่เป็นคนที่ร้องเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเราต้องดูว่าแล้วมันจะมีผลต่อเนื่องอะไรอย่างไรบ้างผมชวนอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยมาช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับเมื่อวานนี้อาจารย์ติดตามคำวินิจฉัยก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์พอสมควรนะครับแต่ออกมาแนวนี้ซึ่งก็จริงๆมันออกมาได้สองทางนะทางหนึ่งก็คือว่าไม่ถือว่าเป็นการล้มล้างอีกทางหนึ่งก็คือว่าถือเป็นการล้มล้างฉะนั้นถ้าอาจารย์ดูจากคำวินิจฉัยแล้วเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของอะไรครับที่ศาลท่านบอกว่านี่คือการล้มล้างระบบการปกครองของประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ครับ ครับคือถ้าเราดูในโครงสร้างคำวินิจฉัยเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับกับในเรื่องข้อกฎหมายนะสำหรับในเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยศาลก็สรุปพฤติการต่างๆนะครับของการชุมนุม
อืม อืม อืม
ทั้งเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีสองห้าหกสามนะครับแล้วก็วันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆที่อาจจะมีความต่อเนื่องต่างๆหรือแม้กระทั่งประเด็นปราศัยหรือข้อเสนอต่างๆของกลุ่มที่ชุมนุมนะนี่คือในส่วนของข้อเท็จจริงนะครับส่วนในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยก็ศาลตั้งต้นนะครับที่มาตรา
ครับ
สี่สิบเก้า ในรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างระบอบการปกครองนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยศาลก็ไปวินิจฉัยถึงเรื่องของการใช้สิทธิเสรีภาพ
อืม
นะซึ่งประเด็นเรื่องสิทธิเสรีภาพนั้นก็เป็นประเด็นที่เป็นข้อโต้แย้งนะครับของทางผู้ถูกฟ้องนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ศาลก็ไปวินิจฉัยว่าสิทธิเสรีภาพนั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีทั้งการใช้ได้โดยทั่วไปนะครับ
ครับ
หรือว่าการใช้สิทธิเสรีภาพที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขก็คือต้องอยู่ภายใต้กรอบที่รัฐธรรมนูญนั้นจำกัดแล้วก็ต้องไม่เป็นการไปละเมิดบุคคลอื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆนะครับ
อืมครับครับสองส่วนนี้ถ้า คำโต้แย้งจากของทั้งสามคนเนี่ย ก็ยืนยันว่าเป็นการเสนอปฏิรูปไม่ใช่เป็นการล้มล้างซึ่งศาลเนี่ยท่านก็ยืนยันชัดเจนใช่ไหมครับว่านี่ไม่ใช่แค่ปฏิรูปใช่ไหมหรือยังไง
ครับ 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 คือในคำวินิจฉัยศาลเนี่ยศาลท่านไปมองถึงเรื่องเจตนานะฮะเพราะ
อืม อืมอืม
ในคำวินิจฉัยเนี่ยเขียนว่ามีเจตนาที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าก็ศาลนั้นก็บอกมีการพิสูจน์อะไรกันมาไต่สวนกันมานะครับแต่ว่าทางฝั่งผู้ถูกร้องเนี่ยวันนี้เขาก็บอกว่า
อืม อืม อืม
เขาอยากจะขอให้ไต่สวนเพิ่มเติมแต่ว่าศาลก็ไม่อนุญาตแล้วเพราะว่าให้เหตุผลว่าได้มีการไต่สวนกันมาประมาณปีนึงแล้วนะครับเพราะนั้น
ครับ อืม
ตรงนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยนะครับ
ครับครับสิ่งที่จะตามมาก็จะเป็นบรรทัดฐานสิครับอาจารย์
ครับใช่ครับก็คือณวันนี้เนี่ยถามว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก่อให้เกิดคำถามมากมายเลยนะครับ
อืม ใช่
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีผลยังไงนะหรือคำบังคับศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงนะครับ
อืมอืม อืม
คือต้องเรียนงี้ครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเป็นการพิจารณาวินิจฉัยในเรื่องคดีทางรัฐธรรมนูญนะคราวนี้พอเป็นคดีทางรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีเพียงแค่คำสั่งให้เลิก
อืม
นะการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะเพียงเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เป็นคำบังคับของศาลนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปดูในกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ที่จะมีคำบังคับที่สุดก็คือมาตรา เจ็ดสิบสี่ เท่านั้นเองครับในกรณีที่ศาลเห็นว่าจำเป็นนะฮะศาลอาจจะออกคำบังคับได้
ครับ
นะโดยมอบให้องค์กรหน่วยงานรัฐหรือว่าบุคคลเนี่ยนะไปปฏิบัตินะครับแล้วก็ให้รายงานการปฏิบัติหรือให้รายงานข้อขัดข้องคือหมายถึงว่า
อืม
ถ้าไปทำแล้วอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือทำไม่ได้อะไรได้เท่านั้นนะครับอันนี้คือ
อืม
คดีทางรัฐธรรมนูญ
ครับ
ส่วนที่หลายคนว่าโอ้จะไปถึงขั้นมีโทษอะไรต่างๆอันนั้นต้องไปว่าในคดีอาญานะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องคดีอาญานั้นก็ว่าไป
อืม อืม ครับครับ
แต่ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสนะฮะหรือมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะ
อืม
มีการหยิบยกเป็นพยานหลักฐานนะครับในคดีอาญาที่ เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้คือจริงๆแล้วเนี่ยการชุมนุมของบรรดาผู้ถูกฟ้องวันนี้ก็เป็นคดีอาญาที่ที่อยู่ในชั้นกระบวนการยุติธรรมอยู่นะฮะตอนนี้นะครับเพราะนั้นอาจจะมีการไปหยิบยกเป็นพยานหลักฐานหนึ่งก็ได้หรือว่าถ้า
อืม ครับ อืม
มีคดีที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะหยิบยก
อืม
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปเป็นพยานหลักฐานหนึ่งก็ได้นะส่วน
อืม
ศาลอาญาศาลแพ่งท่านจะว่าอย่างไรอันนั้นก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับ
ครับแต่ว่าเอ่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุไว้ในกฎหมายไม่ใช่เหรอครับว่าผูกพันกับทุกองค์กร
ผูกพันทุกองค์กรของรัฐแต่ว่าไม่ได้ผูกพันฝ่ายตุลาการนะครับฝ่ายตุลาการถือเป็นอีกอำนาจอธิปไตยอำนาจหนึ่งครับ
ของรัฐ อ๋อ อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปผูกพันถึงศาลยุติธรรมด้วยเนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นปัญหาเรื่องเขตอำนาจศาลเลยนะครับ
อืมครับครับ ดังนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือผมเห็นฝ่ายการเมือง
ครับ
โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเดินหน้าต่อโดยอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะไปยื่นเช่นเสนอยุบพรรคแม้กระทั่งพรรคก้าวไกล
ครับ
หรือว่ากลุ่มการเมืองอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจารย์คิดว่ามี เหตุผลพอหรือว่ามี น้ำหนักพอไหม
คือเหตุผลหรือน้ำหนักจะพอไม่พอเนี่ยอันนั้นเราคงต้องไปดูต่อว่าศาลท่านจะ
ใช่แต่หมายความว่าเราในฐานะ
เอาพฤติการเอาข้อกฎหมายอะไรยังไงแต่ว่าครับโอกาสที่จะไปยื่นเนี่ยต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงนะมีความเป็นไปได้สูงแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าการยื่นอะไรต่างๆเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นในเร็ววัน
ใช่
นะ
เดี๋ยวครับ
ถ้าให้ผมคาดเดาผมคิดว่าอาจจะมีการยื่นในสนามเลือกตั้งก็ได้นะฮะ
อ๋อใกล้ๆเลือกตั้งก่อนนะครับนะฮะ
คืออาจจะไม่ใกล้เลือกตั้งกับในสนามเลือกตั้งเลยใช้คำนี้เลยก็คือว่า
ในสนามเลือกตั้งเลยนะ
ใช่ครับก็คือว่าอาจจะมีการ ส่งผู้สมัครนะครับเรียบร้อยนะครับประกาศปิดรับสมัครแล้วอะไรแล้วเนี่ย
อืมอืมโอ้โหอ่าฮะ
นะเพราะว่าคือถ้า ถ้าผู้ร้องก็มีเป้าหมายในการที่ยุบพรรคเนี่ยการไปยื่นตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะถ้าถูกยุบพรรคก็สสย้ายพรรคได้เหมือนกรณีของอนาคตใหม่
อ่าฮะ
นะคืออาจจะมีสสหายไปบ้างบางส่วนแต่ว่าก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังย้ายพรรคได้แต่ถ้ายื่นกลางสนามเลือกตั้งเนี่ยนะอันนั้นก็เรียกว่าไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วครับถ้าปิดรับสมัครเลือกตั้งไปแล้ว
ครับ อืม อื
นะแล้วก็มีการยุบพรรคในเวลานั้นนะครับ
ม ครับครับ ถ้าอาจารย์อ่านตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในส่วนหนึ่งของการ
ครับ
วินิจฉัยไหมหรือว่าภาพรวม
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยศาลไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะสิ่งที่ศาลพูดนั้นก็คือเรื่องของพฤติการในการชุมนุมมากกว่านะคราวนี้เนี่ยถามว่าจะเป็นประเด็นที่จะไปเกี่ยวข้องกับการเสนอขับเคลื่อนแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในสภาไหมอะไรไหมเนี่ย
ใช่ใช่ไหมอืม อืม อืม
ในส่วนนั้นเนี่ยศาลไม่ได้พูดถึงนะครับก็คงจะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการทางฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็กระบวนการทางในสภา
อืม อืม
นะแต่ว่าถ้าแน่นอนละมีพฤติการ ในการเคลื่อนไหวชุมนุมที่คล้ายคลึงนะครับกันกับ
อืม
สิ่งที่ศาลวินิจฉัยเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ศาลก็อาจจะดำเนินการในการที่จะพิจารณาเลยนะครับโดยอาจจะไม่ต้องไต่สวนก็ได้เพราะว่ามีความคล้ายคลึงกันนะฮะถ้าดู
ครับ อืม
พยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วต่างๆที่
อืม
มีการเคลื่อนไหวในอนาคตนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยอันนั้นเป็นไปได้นะครับ
อืมครับน่าจะเป็นครั้งแรกไหมครับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีข้อวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าการกระทำเช่นนี้ การพูดเช่นนี้ตีความเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า ได้หรือไม่เนี่ยใช่ไหม
ครับคือก่อนหน้านี้มีคล้ายๆกันครับคุณสุชัยแต่ว่าไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะในตอนที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม อืม อืม
ฉบับปีสองห้าห้าศูนย์ตอนนั้นแก้ไขเมื่อสักประมาณปีห้าห้าห้าหกนะครับ
ครับ
นะตอนนั้นก็มีการวินิจฉัยเรื่องการล้มล้างการปกครองเหมือนกันแต่ตอนนั้นเป็นเรื่องการใช้อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะฮะซึ่ง
อืม อืม
อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นลักษณะคล้ายคลึงกันมากกว่า
อืมอืม
นะครับ
บางคนก็ก็บอกว่าเนี่ยตอนรัฐประหารนี่ก็ยิ่งก็ถือว่าล้มล้างการปกครองเลยทำไม ไม่มีใครร้องเรียนไปที่ศาลบ้างใช่ไหม
<laughs> ครับก็คือการรัฐประหารเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับที่
อืม อืมอืม
โอ้เกิดขึ้น ห้าหกสิบ ปีก่อนนะครับนะที่รับรองนะครับถึงอำนาจรัฐาธิปัตย์ของคณะรัฐประหารเนี่ยอันนี้พอเขามีอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยก็หมายว่าเมื่อมีการรัฐประหารแล้วเนี่ยคณะรัฐประหารเขาก็มีอำนาจในการที่จะ
อืม อืม ครับ อืม
สั่งยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับประกาศคำสั่งก็เทียบเท่ากับกฎหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าพอมีการรัฐประหารเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยมีการประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญในทุกๆครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแปลความผิดอะไรก็ยากแล้วก็ท้ายสุดก็จะมีการนิรโทษกรรมนะในหลากหลายรูปแบบนะครับบางยุคบางสมัยก็ใช้เป็นพระราชบัญญัติบางยุคบางสมัยก็
อืม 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 อืม
บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
เนี่ยอย่างเช่นในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม อืมอืมครับ พอหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วคุณณัฐพรโตประยูรเนี่ย ผู้ยื่นร้องเรียน ม็อบราษฎรเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยก็พูดบอกว่า ก็ขอให้กกตเนี่ยนำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญประกอบคำร้องยุบพรรคก้าวไกลฐานสนับสนุนการเงินและประกันตัวผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เอ่ออาจารย์คิดว่ามัน เข้าข่ายหรือว่ามันจะนำไปสู่สิ่งเหล่านี้ไหมมันจะทำให้การเมืองมันจะมีประเด็นอะไรร้อนขึ้นมาอีกไหมครับอาจารย์มอง
ครับ คือผมว่าอาจจะมองเป็นสองส่วนนะครับคือในส่วนของกฎหมายกับในส่วนของการเมือง
อืม
นะสำหรับในส่วนของกฎหมายเนี่ยต้องบอกว่าการจะไปใช้สิทธิประกันตัวเนี่ยมันเป็นสิทธินะฮะของทางผู้ต้องหาที่เขาจะสามารถได้รับการประกันตัวนะถ้าทำตามกฎหมายนะครับวิธีพิจารณาความอาญาต่างๆเหล่านี้อย่างถูกต้องเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
นะก็อาจจะต้องไปดูนะฮะนะว่าจะมีพยานหลักฐานอื่นใดไหมที่จะไปโยงถึงขั้นที่จะยุบพรรคได้นะครับ
ครับ
ส่วนในแง่ทางการเมืองแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้จะมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ย
อืม
ก็เชื่อว่าการชุมนุมไม่ยุติลงง่ายๆนะครับยังเชื่อว่ามีต่อนะการชุมนุมยังคงมีต่อแล้วก็
อ่า
การชุมนุมของบรรดากลุ่ม เยาวชนที่เคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆเนี่ยก็ยังคงเกิดขึ้นต่อนะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะทำให้การชุมนุมเหล่านี้ยุติได้นะเพียงแต่ว่าพอหลังจากนี้เนี่ย
อืม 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 ครับ
ถ้าการชุมนุมแล้วมีพฤติการที่ไปผิดกฎหมายอะไรอย่างไรเนี่ยโอกาสที่จะมีการไปหยิบยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาใช้เป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่งนะฮะประกอบการ
อืม ครับ
ดำเนินคดีเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ครับ
ครับมีทางที่จะสู้สมมุติว่าไปศาล อาญา หรือถ้ามีการ
ครับ
ขึ้นศาลในคดีนี้อีกเนี่ย ก็คงจะสู้ด้วยประเด็นที่ว่าเป็นการเสนอให้ปฏิรูปสถาบันไม่ใช่เป็นการล้มล้างเนี่ยคิดว่านี่จะเป็นแนวของการต่อสู้ต่อไปไหมครับ
ครับ ครับ คือการต่อสู้โดยใช้แนวทางนี้เนี่ยทางผู้ถูกฟ้องเนี่ยเขาก็ได้ใช้กับศาลรัฐธรรมนูญมาเหมือนกันนะครับเขาก็
อืม
อ้างถึงสิทธิเสรีภาพนะหรือว่าการพูดถึงประเด็นเรื่องการปฏิรูปต่างๆนะครับ
อืม
ทางนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านท่านก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันมีพยานหลักฐานหรือฟังไม่ขึ้นนะฮะซึ่งถ้า
อืม
เราดูในคำวินิจฉัยวันนี้นะครับก็ก็ได้พูดเอาไว้ตรงนั้นนะดังนั้นพอไปสู่ศาลยุติธรรมเนี่ยก็ต้องดูฮะว่าในชั้นศาลยุติธรรมเนี่ยท่านจะมองนะครับหรือมีดุลพินิจอย่างไรนะแต่เชื่อว่าอันนี้ก็ยังคงเป็นประเด็น
อืม
ข้อต่อสู้นะครับของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะอยู่ในศาลยุติธรรมถ้ามีการดำเนินคดีนะครับ
อืม ครับ ถ้าเป็นไปอย่างที่อาจารย์บอกการชุมนุมก็คงเดินต่อเนี่ยแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญในคำวินิจฉัยก็บอก ห้ามทำอะไรอย่างนี้ในอนาคตอีกเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดยังมีการชุมนุมเรียกร้องแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นศาลรัฐธรรมนูญจะทำอะไรได้
ครับ ก็มีโอกาสครับที่ศาลจะออกคำบังคับอย่างที่เรียนสุทธิชัยว่าอยู่ในมาตรา
อืม
เจ็ดสิบสี่ นะของ
อืม
กฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม อืม
คือถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยศาลออกคำบังคับได้แล้วก็อาจจะสั่งให้หน่วยงานนะครับองค์กรของรัฐนะหรือว่าบุคคลเนี่ยไปปฏิบัตินะฮะแล้วก็ทำได้ก็คือกลับมารายงานแค่นั้นนะว่าปฏิบัติอะไรไปบ้างแล้วอะไรก็คือข้อขัดข้อง
อืม อืม นั่นสิอืม ครับ
นะทำได้แค่นั้นครับอันนี้คือคดีทางรัฐธรรมนูญนะส่วนถ้าอาจจะไปว่าทางอาญานะหรือถ้ามีกรณีความเสียหายอื่นก็จะเป็นเรื่องทางแพ่งด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องศาลยุติธรรมไปครับ
อืม ครับ ครับศาลรัฐธรรมนูญในอดีตก็ไม่เคยมีกรณีคล้ายๆกันว่าสั่งไปให้ระงับการกระทำเช่นนี้และยังมีการกระทำต่อศาลจะทำยังไงเคยมีไหม
ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นที่
อืมอืม
จะชัดเจนนะครับคือในอดีตเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมีประเด็นข้อถกเถียงด้วยว่าตกลงแล้วจะมีสภาพบังคับไหม
ใช่
นะแล้วก็จนกระทั่งต่อมาเนี่ยมี
ครับ อืม
ความชัดเจนมากขึ้นนะครับในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ แล้วก็มีการไปออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะฮะ
อืม
ที่ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะจึงทำให้กระบวนการในการพิจารณาก็มีความชัดเจนขึ้นนะคือเมื่อก่อนเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ อืม
วิธีพิจารณาของเขาเนี่ยก็จะเป็นเป็นแค่ระเบียบต่างๆของศาลแล้วก็
ครับ
อ้างอิงจากประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับซึ่ง
อืม
อันนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าไม่มีวิธีการพิจารณาคดีของตนเองนะก็ทำให้เป็นประเด็นปัญหาเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยในอดีตพัฒนาการเนี่ยมาจากตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะยังไม่ได้เป็นศาลมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือในรัฐธรรมนูญปี
ครับ อืม ครับ
สี่สิบ เป็นต้นมานะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือความไม่ชัดเจนอย่างหนึ่งจนกระทั่งพอมาปี
อืม
หกสิบเอ็ด เนี่ยถึงมีกฎหมายวิธีพิจารณา
อืม
คดีของศาลรัฐธรรมนูญเองนะครับ
ครับครับ ดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยสมมติอาจารย์ต้องสอนหนังสือ
ครับ
สอนกฎ
ครับ
กฎหมายและนักศึกษาถามว่าองค์ประกอบของการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ที่มีกษัตริย์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยองค์ประกอบมันจะต้องมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย มันก็จะ
ครับ
มีมีคำถามพอสมควรนะครับอย่างนี้ถือว่าเข้าองค์ประกอบไหมอย่างนี้ถือว่าไม่เข้าไหมใช่ไหมครับ
อันนี้พอดีผมไม่ได้สอนวิชานิติศาสตร์ฮะ
ผมกำลังผมกำลังจะถามว่าอาจารย์ที่สอนวิชารัฐธรรมนูญนะ
ครับครับ
รัฐศาสตร์นะเพราะว่ารัฐศาสตร์ก็อย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วพอรัฐศาสตร์ตีความอยู่ในถ้อยคำในรัฐธรรมนูญก็อีกอย่างหนึ่งแล้วมันก็จะมี
ครับ ครับ ครับ
รายละเอียดทางการตีความทางการเมืองพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับก็คงจะต้องมีรายละเอียดต่างๆนะฮะแล้วก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านก็วินิจฉัยโดยใช้ตัวรัฐธรรมนูญนะครับเป็นหลักซึ่งในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่ากฎหมายมหาชนนะครับ
อืม ใช่
คราวนี้เนี่ยนะฮะพอไปสู่ ความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับความผิดทางอาญาเนี่ยเราถือว่าเป็นกฎหมายเอกชนนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปดูนะครับว่าหลักกฎหมายจะวางไว้อย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็เป็นประเด็นข้อถกเถียงกันในทางวิชาการเยอะฮะ
อืม ครับ อืม ครับครับ
ครับ
อืมแล้วอย่างนี้ต่อไปเนี่ยในแวดวงวิชาการแวดวงการเมืองเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญพอสมควรเพราะว่าพรรคการเมืองไหนมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องมาตรานั้นมาตรานี้
ครับ ครับ
แล้วก็แน่นอนก็ถกเถียงกัน
ครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยตอนนี้สังคมไทยก็แบ่งเป็น หลายฝ่ายฝ่ายนี้บอกว่า
ครับ
ไอ้กฎหมายนี้แตะไม่ได้เลยอีกฝ่ายนึงบอกว่ามันต้องแก้มันต้องปรับปรุงอีกฝ่ายนี้ที่กลางๆก็บอกว่าก็ลองดูกันสิมาตั้งวงคุยกันเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรครับคำวินิจฉัยของศาลวันนี้
ครับ ครับ คือการแบ่งขั้วทางการเมืองเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า
อืม
political polarization เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมายาวนานละนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วง
อืมอืมอืม อืม
สิบห้า ปีที่ผ่านมานะฮะคือนับตั้งแต่
อืม อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาเนี่ย
ครับ
ภาวะของการแบ่งขั้วทางการเมืองเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็การแบ่งขั้วทางการเมืองตรงนี้คือถ้าถามว่าเป็นปกติของระบอบประชาธิปไตยไหมต้องบอกเป็นปกตินะครับเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าไม่มีการแบ่งขั้วทางการเมืองสิอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะทั้งในเชิงของปรัชญาการเมืองก็ดีในเชิงของพัฒนาการในเรื่องของความคิดทางการเมืองเนี่ยการแบ่งขั้วทางการเมืองถือว่าเป็นปกติเลย
อืม ครับ อืม
นะแต่สิ่งที่จะทำให้การแบ่งขั้วทางการเมืองนั้นเป็นปัญหาเนี่ย
อืม
มันมีองค์ประกอบอยู่สองประการนะฮะหนึ่งก็คือว่าการไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างนะอันนี้ก็จะทำให้เป็นปัญหาเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็อาจจะนำพามาซึ่งการใช้ความรุนแรงนะฮะหรือแม้กระทั่งวาทกรรมความเกลียดชัง
ครับ อืม ครับ
hate speech อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม อืม อืม
กับอีกประการหนึ่งก็คือว่า
อืม
กระบวนการในการที่จะปิดกั้นกดทับนะฮะในเรื่องการแสดงออกหรือใช้สิทธิเสรีภาพนะอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งกันที่จะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยการแบ่งขั้วทางการเมืองแทนที่มันจะเป็นธรรมชาติของประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาของประชาธิปไตยได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยณวันนี้การมีพื้นที่ในการพูดคุยเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าสำหรับสังคมไทยครับ
ครับ อืมอืม อืม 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 อืมครับ การที่ คุณรุ้งบอกว่า เมื่อไม่มีการไต่สวนเพิ่มเติมที่เรียกร้องก็ขอเดินออกมาแล้วก็ไม่ได้ไม่รับฟังการอ่านคำวินิจฉัยกับตัวแทนของ
ครับ
คุณไม้กับคุณอานนท์ก็บอกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเดินออกมีผลมีความแตกทำให้เกิดผลอะไร
ครับ
แตกต่างไปจากฟังหรือไม่ฟังไหมครับ
คือผลในทางกฎหมายไม่น่าจะมีอะไรที่ต่างนะครับเพราะวันนี้เราก็เห็นได้ว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้อ่านคำวินิจฉัยจบเนี่ยก็ได้มีการย้ำในประเด็นนี้ครั้งนะว่า
อืมอืม
ทางผู้ถูกฟ้องเนี่ยได้ออกจากห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นไปโดยความสมัครใจนะวันนั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นการอ่านลับหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ผู้ถูกฟ้องอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในทางการเมืองอันนี้ก็จะมีผลที่อาจจะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ต่อนะครับถึงเรื่องของความชอบธรรมของคำวินิจฉัยความชอบธรรมของศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะออกไปสู่การเคลื่อนไหวต่อในสัปดาห์นอก
อืม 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 อืมอืม อืม
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม แต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างที่อาจารย์ <coughs> ยุทธพรบอก คงไม่สามารถทำให้การเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ ยุติลงได้
ครับ
ก็จะนำไปสู่อะไรก็ตำรวจก็จะเดินหน้าที่จะทำอย่างที่ตำรวจทำมาตลอดแต่ก็จะมาฟ้องในศาล ศาลปกติไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญมันมีจะมีประเด็นอะไรที่จะกลับไปศาลรัฐธรรมนูญอีกไหมครับ
ครับ คือจะมีประเด็นที่อาจจะกลับไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญอีกถ้ากลุ่มที่เคลื่อนไหวไม่ใช่กลุ่มเดิมไม่ใช่เครือข่ายเดิมคือวันนี้ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามผู้ถูกฟ้องและเครือข่ายนะครับ
อ๋อ อืม เครือข่ายอืม
เพราะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าถ้ายังมีกลุ่มคนหรือเครือข่ายที่มีสายสัมพันธ์กับผู้ถูกฟ้องอยู่อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ภายใต้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ว่าถ้าเผอิญว่ามีกลุ่มใหม่หรืออะไรต่างๆที่เขาขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีการไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างที่เรียนสุทธิชัยครับว่าศาลก็อาจจะเห็นว่ามีพฤติการที่คล้ายคลึงกันนะอาจจะทำให้การไต่สวน
ครับ อืม
นะหรือว่าการหยิบจับหลักกฎหมายมาวินิจฉัยก็อาจจะเร็วขึ้น
อืม
นะหรือศาลอาจจะสั่งเลยถ้าเห็นว่าพฤติการมันชัดเจนหรือคล้ายคลึงกับกรณีเดิมอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะส่วนในทางอาญานั้นเนี่ย
อืม อืม
หลายคนก็ตั้งคำถามครับว่าจะมีการหยิบจับเอาคำวินิจฉัยวันนี้ไปดำเนินคดีต่อเลยได้ไหม
ใช่ไหมได้ไหมครับได้ไหมมีคนมีคนตั้งข้อสังตั้งข้อสังเกตไม่ได้ใช่ไหม
นะซึ่ง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ครับไม่ได้ครับเพราะว่าพฤติการในการกระทำเขายังไม่เกิดนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนี้มีพฤติการในการกระทำที่เกิดขึ้นนะเช่น
อืม อืม
กลุ่มเดิมเขาไปเคลื่อนไหวอีกแล้วการเคลื่อนไหวของเขามันเข้าองค์ประกอบนะฮะของความผิดตามกฎหมายเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ที่อย่างที่เรียนนะครับอาจจะมีการไปดำเนินคดีทางอาญานะครับหรืออาจจะมีทางแพ่งด้วยแล้วก็แล้วแต่พฤติการว่าจะไปเกี่ยวทางแพ่งด้วยไหม
อืม ครับ อืม อืม อืม
นะเป็นคดีแล้วก็อาจจะมีการหยิบยกเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปเป็นพยานหลักฐาน
อืม
ประกอบ นะฮะ
ครับครับคำวินิจฉัยที่พูดถึงเครือข่ายเนี่ย หมายถึงเครือข่ายอะไรไม่ได้ระบุนะครับ
ครับ
แต่ว่าคำว่า
คือคือผมก็จะว่าศาลคงหมายถึงบรรดากลุ่มขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมนะฮะที่ที่เกี่ยวข้องนะครับกับ
อืม อืม
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับก็มีหลายกลุ่มนะครับนะที่เขาชุมนุมกันตั้งแต่ปีหกสามถึงหกสี่นี้นะครับ
อืม อืม ครับอืมครับ ดังนั้นใน ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเมื่อคุณณัฐพร
ครับ
สามารถยื่นอย่างนี้ได้ ประชาชนใครก็ยื่นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่จะให้ตีความอย่างนี้
ใช่ใช่ครับคือประเด็นนี้เนี่ยเป็นข้อถกเถียงกันใน การวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อการแก้รัฐธรรมนูญห้าสิบนะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ
อืม อืม ครับ
ในตอนนั้นก็ถกเถียงกันว่าตกลงแล้วต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดไหม
อืม
นะหรือใครก็จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
นะปรากฏว่าก็ต่อมานะครับก็มีการมาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยนะให้ชัดเจนมากขึ้นเลยนะว่ายื่นได้สองทางเลยนะครับก็คือจะยื่นผ่านอัยการสูงสุดก็ได้จะยื่นโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญก็ได้
อืม อืมในคำอ่านคำวินิจฉัยนี้ศาลก็เริ่มต้นในประเด็นนี้ใช่ไหมผมผม
ใช่ใช่ครับก็เริ่มด้วยประเด็นนี้แล้วก็ศาลก็ย้อนกลับไปพูดถึงคำวินิจฉัยเดิมในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในคราวนั้นครับ
ใช่ไหมครับ อืมครับ อาจารย์มองว่าผลที่ตามมา
ครับ
การเมืองจะเป็นยังไงในภาพรวม
ผมคิดว่าการเมืองก็คงจะไม่ง่ายเลยที่จะทำให้การชุมนุมนั้นยุตินะครับหรือว่าเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองนั้นเนี่ยบรรเทาเบาบางลงนะเพราะว่ายิ่งมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยอย่างที่บอกครับประเด็นข้อกฎหมายอาจจะยุตินะครับแต่ว่าประเด็นในเรื่องทางการเมืองไม่ยุติง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีการไปเคลื่อนไหวอะไรกันต่อแน่นอนครับกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็คงไม่
อืม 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 อืม
ฟังคำวินิจฉัยศาลที่บอกให้เลิกการชุมนุมหรือการกระทำอะไรอย่างนี้หรอกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ความร้อนแรงทางการเมืองยังคงมีอยู่นะครับคราวนี้ก็จะมีความขัดแย้งหรืออาจจะนำไปสู่ความรุนแรงที่มันเพิ่มขึ้นไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูต่อนะว่าจะมีปัจจัยอื่นอะไรที่เข้ามาเสริมหรือไม่นะครับ
คิดว่า การเมืองระดับชาติจะมีประเด็นนี้ไหมครับเพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็จะ
ครับ
<laughs> เขาจะยืนอยู่คนละ
ผมเชื่อ
ซีกเหมือนกันนี่
ผมผมเชื่อว่ามีนะเชื่อว่ามีเพียงแต่ว่า
อืมอืม
โทนของแต่ละพรรคอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคือในพรรคฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นโทนเดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าเขาเป็นแนวร่วมทางอุดมการณ์
ครับ
นะแต่ว่าอาจจะมีบางพรรคซึ่งเขาก็อาจจะ
อืม อืม
มีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกันกับกลุ่มผู้ชุมนุมอะไรเงี้ยนะก็จะมีการเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะ
อืม อืมอืมอืมครับดังนั้นก็ก็จะกลายเป็นประเด็นถกแถลงเอ่อ ของพรรคการเมืองด้วยแล้วก็ของกลุ่ม
ครับ
ที่เคลื่อนไหวด้วยของกลุ่มที่ต่อต้านการเคลื่อนไหวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าอย่างที่เรียนคุณชัยว่าการแบ่งขั้วทางการเมืองในประเทศไทยไม่เคยหายไปไหนเลยนะสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
มีแต่การแบ่งขั้วเนี่ยมันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกครับพอปัจจัยต่างๆเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยยิ่งทำให้การแบ่งขั้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นปัญหาทางการเมืองนะครับ
อืม ครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดการแบ่งขั้วชัดเจนขึ้น
ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้น หน้าที่ของใครครับที่จะ
ครับ
พยายามลดความตึงเครียดนี้ครับ
ผมว่าทุกฝ่าย
เพราะว่าศาลก็ศาลก็ตีความตามตามกฎหมายที่ยื่นร้องมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ใช่ครับผมว่าทุกฝ่ายนะต้องหันหน้ามาพูดกันนะครับคือ
อืม
ณวันนี้เนี่ยถ้าไม่สามารถเกิดการพูดคุยได้เนี่ยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็คือรัฐก็อาจจะต้องเปิดกว้างในฐานะที่อยู่ในอำนาจรัฐนะครับในการที่จะ
อืม อืม
พูดคุยต่างๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีทางออกหรือกระบวนการต่างๆที่ทำให้เรื่องความขัดแย้งเนี่ยมันลดลงแต่ว่าถ้าวันนี้เรายังไม่มีพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับในการที่จะพูดคุยเนี่ย
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะนำไปสู่ความรุนแรงมันมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เส้นทางที่จะทำให้ทุกฝ่ายนั้นเนี่ยสามารถจะหันหน้าเข้าหากันได้มันก็จะตีบตันนะลงไปเรื่อยๆนะคราวนี้พอมันตีบตันลงไปเรื่อยๆมันมันไม่มีทางออกอื่นเลยนอกจากความรุนแรงจริงๆดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะฮะเราคงต้องช่วยกันไม่ให้มันไปถึงจุดนั้นนะครับ
อืม อืมครับแต่ว่าดูเหมือนว่าคนที่เอ่อเขาไม่ยอมไม่เห็นด้วยเขาก็จะไม่ยอมเลยจะไม่มีการเจรจนากันระหว่างฝ่ายที่
ครับ
ขับเคลื่อนฝ่ายที่ต่อต้านการขับเคลื่อนเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งอันนี้คือปัญหาไงฮะอย่างที่บอกว่าต้องยอมรับความเห็นต่างนะฮะแล้วก็ใช้พื้นที่ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่เป็นกลไกนะในการที่จะลดหรือบรรเทาความขัดแย้ง
อืม
นะฮะแล้วก็เรื่องความเป็นธรรมต่างๆเนี่ยมันก็เป็นประเด็น ที่สำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้ เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าความยุติธรรมนะครับในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมมันมายาวนานนะฮะว่าจะมีทางออกยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมใช่เลยครับครับต้องขอบคุณอาจารย์ยุทธพรมากครับเช้าวันนี้ที่มาช่วยวิเคราะห์แง่มุมครบทุกด้านทุกมิติเพื่อเราจะได้ติดตามข่าวนี้ด้วยสติและก็ด้วยการมอง
ครับ ยินดีครับ
ฟังทุกฝ่ายเพื่อเข้าใจถึงสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็น
ครับ
เรื่องความรุนแรงในบ้านเมืองนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ยุทธพรครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.